ສະໜັບສະໜູນໂດຍ ໂຮງງານຜະລິດປຸງແຕ່ງນ້ຳປາແດກປາໂຕ້ສ່ວນບຸກຄົນ ປາແດກດີ ປາແດກແຊບ ປາແດກກາ ນົວນົວ
Vẫn đang là các cầu thủ Lào. Sút xa vào.
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ເອົາຍັງເຫຼືອເວລາພຽງແຕ່ໜຶ່ງວັນເທົ່ານັ້ນ ສປປລາວເອງກໍໄດ້ຮັບກຽດເປັນເຈົ້າພາບໃນການແຂ່ງຂັນກິລາບານເຕະຊິງແຊ້ມອາຊີ U ຊາວ ຮອບຄັດເລືອກ ແຂ່ງຂັນໃນລະຫວ່າງວັນທີ ສິບ ຫາ ສິບແປດ ກັນຍາ ສອງພັນຊາວສອງ ນີ້ ໂດຍ ສປປລາວໄດ້ຮັບກຽດເປັນເຈົ້າພາບທີມຊາດລາວ U ຊາວ ຖືກຈັດຢູ່ໃນກຸ່ມ C ຮ່ວມກັບປະເທດຍີ່ປຸ່ນ ເຢເມນ ປາແລັສຕິນ ລາວເຈົ້າພາບ ແລະກະກວມ ຢ່າລືມໄປຮ່ວມເຊຍຮ່ວມຊົມໃຫ້ໄດ້ເດີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ມື້ອື່ນວັນທີ ສິບ ພົບກັນແນ່ນອນ ໄປໃຫ້ກຳລັງໃຈນັກກິລາເຕະບານ ອ່າ U ຊາວຂອງພວກເຮົາ ຮ່ວມເຊຍໃຫ້ເຂົາເຈົ້າໄດ້ມີກຳລັງໃຈໃນການຮຶດສູ້ ເຖິງແມ່ນວ່າເຮົາອາດຈະເສຍປຽບ ຖ້າຫາກວ່າປຽບທຽບກັນລະຫວ່າງຄູ່ຕໍ່ສູ້ ເຊັ່ນວ່າຍີ່ປຸ່ນນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ <laughs> ບໍ່ແມ່ນເລື່ອງງ່າຍ ສະນັ້ນກຳລັງໃຈກໍເປັນອີກທາງເລືອກໜຶ່ງທີ່ເຮັດໃຫ້ນັກກິລາມີຄວາມຮຶກເຫີມ ມີກຳລັງໃຈທີ່ແລ່ນບໍ່ຕົກນັ້ນເອງທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ເຈົ້າ ມື້ນີ້ເຮົາມາເບິ່ງລາຍຊື່ທ່ານຜູ້ຊົມ ລາຍຊື່ນີ້ອອກມາແລ້ວ ເພິ່ນກໍໄດ້ປະກາດລາຍຊື່ນັກກິລາທີມຊາດລາວ ຫຼືວ່າ U ຊາວ ຈຳນວນ ຊາວສາມ ຄົນສຸດທ້າຍ ເຂົ້າຮ່ວມການແຂ່ງຂັນຊິງແຊ້ມອາຊີຮອບຄັດເລືອກນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ລາຍຊື່ນັກກິລາທີມຊາດລາວ U ຊາວ ຖືວ່າໄດ້ອອກມາ ເຊິ່ງມີລາຍຊື່ດັ່ງນີ້ ສຳລັບຜູ້ຮັກສາປະຕູ ໜຶ່ງ ພູນິນ ໄຊຍະສອນ ຈາກສະໂມສອນກິລາບານເຕະເອສຣາ ຜູ້ທີສອງ ກົບ ໂລພະທິບ ຈາກສະໂມສອນກິລາບານເຕະເອເອສລາ ສາມ ຈັນທະວິໄສ ທຽບອະນົງ ຈາກສະໂມສອນກິລາບານເຕະເອສລາ ສ່ວນວ່າກອງຫຼັງທ່ານຜູ້ຊົມ ກອງຫຼັງ ກອງຫຼັງຜູ້ທີໜຶ່ງນີ້ແມ່ນ ອານັນຕະຊາ ສີພົງພັນ ຈາກສະໂມສອນກິລາບານເຕະເອສລາ ຜູ້ທີສອງແມ່ນພຸດທະວົງ ສັງວິໄລ ຈາກສະໂມສອນກິລາບານເຕະເອສລາ ຜູ້ທີສາມແມ່ນສະເຫຼີມໄຊ ພົມມະວົງ ຈາກສະໂມສອນກິລາບານເຕະເອສລາ ສ່ວນຜູ້ທີສີ່ແມ່ນວົງສັກດາ ຈັນທະລີໄຊ ຈາກສະໂມສອນກິລາບານເຕະເອສລາ ຜູ້ທີຫ້າ ໂພນສັກ ສີສະຫວາດ ຈາກສະໂມສອນກິລາບານເຕະເອສລາ ສ່ວນຜູ້ທີຫົກ football ກຸນນະເສນ ຈາກສະໂມສອນກິລາບານເຕະເອສລາ ອ່າ ສ່ວນຜູ້ທີເຈັດແມ່ນເພັດລາວັນ ສົມສະໜິດ ຈາກສະໂມສອນກິລາບານເຕະຈຳປາສັກ ຜູ້ທີແປດ ທີລະພົນ ປະທຳມະວົງ ຈາກສະໂມສອນເມືອງຫາດ ມາເບິ່ງກອງກາງບັດນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ກອງກາງກໍມີ ໜຶ່ງນີ້ ຈັນທະວີໄຊ ຄຸນທຸມພອນ ຈາກສະໂມສອນກິລາບານເຕະຈຳປາສັກ สอง วงพระจันทร์ พุทธวงศ์ จากสโมสรกิฬาบานเตะเมืองหาด สาม คำปาน ดวงวิไล จากสโมสรกิฬาบานเตะเวียงจันทน์ สี่ บุญประเสริฐ ธรรมขันธ์ จากสโมสรกิฬาบานเตะมาสเตอร์เซเว่น ผู้ที่ห้า ศรีสุพล อัครวงศ์ จากสโมสรกิฬาบานเตะ เอฟที ส่วนผู้ที่หก สินกร กุมณีคำ จากสโมสรกิฬาบานเตะหลวงพระบาง ผู้ที่เจ็ด คอนสวรรค์ แก้วหนูจันทร์ จากสโมสรกิฬาบานเตะสร้างน้อย ส่วนผู้ที่แปด จันทวีพร ภูมิสวรรค์ จากสโมสรกิฬาบานเตะเอสลา ส่วนว่ากองหน้านี่มี หนึ่ง สายฝน แก้วหาน้ำ จากสโมสรกิฬาบานเตะนนทบุรี ประเทศไทย ผู้ที่สอง ปีเตอร์ พันธวงศ์ จากสโมสรกิฬาบานเตะเอสลา ผู้ที่สาม อุ่น เพชรวงศา จากสโมสรกิฬาบานเตะเอสลา ส่วนผู้ที่สี่ อาทิตย์ ดวงลาด จากสโมสรกิฬาบานเตะเอสลา โอ้ ถือว่านักกีฬาจากเอสลานี่เป็นดาวรุ่งนี่หลายคนนะท่านผู้ชม เจ้าสำหรับการแข่งขันบานเตะชิงแชมป์อาซี ยู ยี่สิบ ฮอบคัดเลือก แข่งขันในระหว่างวันที่ สิบ หา สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบสอง โดยสปปลาวได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพ ทีมชาติลาว ยู ยี่สิบ ถือว่าถูกจัดอยู่ในกลุ่ม C ร่วมกับประเทศญี่ปุ่น เยเมน ปาเลสไตน์ ลาวเจ้าภาพและก็กวม ส่วนว่าตารางในการแข่งขันของทีมชาติลาวท่านผู้ชมจื่อไว้ให้ดีเด้อ มีโอกาสถือไปเชียร์ไปชมให้กำลังใจน้องๆได้ คือวันที่ สิบ เดือนเก้า สองพันยี่สิบสอง ก็คือมื้ออื่นนี่เองท่านผู้ชม ในเวลา สิบเก้า โมง ลาวพบกวม นี่ และมื้อถัดไปก็แม่นวันที่ สิบสอง เดือนเก้า สองพันยี่สิบสอง เวลา สิบเก้า โมง ลาวพบญี่ปุ่น ส่วนวันที่ สิบสี่ เดือนเก้า สองพันยี่สิบสอง แม่นเวลาในการแข่งขัน สิบเก้า โมง ลาวพบเยเมนท่านผู้ชม และก็อีกมื้อหนึ่งก็คือมื้อวันที่ สิบแปด เดือนเก้า สองพันยี่สิบสอง เวลา สิบเก้า โมงเช่นเดียวกัน ถือว่าลาวพบกับปาเลสไตน์ เจ้า ถือว่าทุกๆนัดการแข่งขัน แม่นว่าอยู่ที่สนามกีฬาแห่งชาติหลัก สิบหก แอดมินเองก็จะมีการถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเด้อ แอดมินจะไปถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง อย่าลืมติดตามช่องนี้เด้อ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ แอดมินจะถ่ายทอดบรรยากาศแบบสดๆให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเลย ส่วนว่าการเข้าชมนี่ราคาปีก็บ่แพงท่านผู้ชม พอดี อ่า เงินที่ว่าได้นี่ก็พอได้ประกอบส่วนเข้าในวงการกีฬา และก็ใช้จ่ายแนวสิ่งที่มันจำเป็นนะท่านผู้ชม บัตรเข้าชมราคาเพียงแต่ สิบพัน กีบเท่านั้นท่านผู้ชม สามารถซื้อได้อยู่ที่ อ่า หน้าสนามกิฬาแห่งชาติหลัก สิบหก ได้ หรือว่าอยู่ที่สหพันธ์บานเตะแห่งชาติลาว ฉะนั้นทุกคนถือว่าสามารถที่เข้าไปร่วมไปเชียร์ทีมชาติลาว ยู ยี่สิบ นัดนี้ให้ได้ ເພາະວ່າທີມຊາດລາວນີ້ຖືວ່າເຈີແຕ່ມີແຕ່ຂອງແຂງໆທັງນັ້ນທ່ານຜູ້ຊົມ <laughs> ບໍ່ວ່າຈະເປັນທັງ ອ່າ ອັນນີ້ນະ ປະເທດຍີ່ປຸ່ນບໍນີ້ນະເນາະ ບໍ່ແມ່ນທຳມະດາ ຍີ່ປຸ່ນນີ້ ໂອ້ຍ ແຊ້ມອາຊີກໍວ່າໄດ້ເນາະ ອັນຍີ່ປຸ່ນນີ້ກໍຖືວ່າເຂົາເຈົ້າຫຼິ້ນບານນີ້ເກັ່ງທຸກລີກ ຫຼືວ່າທຸກຢູຂອງເຂົາເຈົ້ານີ້ຖືວ່າເກັ່ງໄດ໋ທ່ານຜູ້ຊົມ ຍີ່ປຸ່ນ ຍີ່ປຸ່ນ ເກົາຫຼີໃຕ້ຈັ່ງຊີ້ເນາະ ສຳລັບ ສຳລັບອັນທະວີບອາຊີຂອງເຮົານີ້ ສ່ວນວ່າກວມນີ້ກໍບໍ່ທຳມະດາ ເຢເມນ ປາເລສຕິນ ມີແຕ່ຄູ່ແຂ່ງທັງນັ້ນ ປະເທດລາວເຮົາ ຄົນລາວ ນັກ football ລາວ ຫຼືວ່ານັກເຕະບານລາວນີ້ ສ່ວນໃຫຍ່ແມ່ນເຮົາຈະເສຍທາງຮູບຮ່າງຈັ່ງຊີ້ ຖືວ່າໜ້ອຍກວ່າເຂົາ ສ່ວນປະເທດອື່ນນີ້ຮູບຮ່າງຄວາມສູງເຂົາເຈົ້ານີ້ໄດ້ປຽບກວ່າ ແຕ່ວ່າແນ່ນອນຮູບຮ່າງບໍ່ໃຫຍ່ ອາໄສຄວາມຄ່ອງແຄ້ວ ອາໄສຄວາມວ່ອງໄວ ບວກກັບການທີ່ວ່າຝຶກຊ້ອມມາດີ ບວກທັງໂຄ້ຊທີ່ວ່າມີຄຸນນະພາບ ໄດ້ສິດສອນນ້ອງໆນັກເຕະໄດ້ເປັນຢ່າງດີ ເຊິ່ງວ່າສະແດງອອກໃຫ້ເຮົາໄດ້ເຫັນ U ຊາວ ທີ່ວ່າເຮົາໄດ້ເຂົ້າໄປຮອບຊິງຊະນະເລີດໃນຊຸດກິລາເຕະບານ ອ່າ ຢູ່ U ຊາວ ຢູ່ທີ່ປະເທດອິນໂດເນເຊຍທີ່ຜ່ານມາ ເຮົາກໍເປັນຮອງອັນດັບໜຶ່ງ ກໍຖືວ່າເປັນອັນດັບສອງ ກໍບໍ່ທຳມະດາ ສ້າງປະຫວັດສາດໜ້າໃໝ່ໃຫ້ທີມຊາດລາວເຂົ້າໄປສູ່ຮອບຊິງຊະນະເລີດໄດ້ນີ້ບໍ່ແມ່ນເລື່ອງງ່າຍທ່ານຜູ້ຊົມ ຖືວ່າລາວເຮົາກໍສາມາດເຂົ້າໄປຮອດຈຸດນັ້ນໄດ້ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ດີເທົ່າທີ່ຄວນ ເພາະວ່າເຮົາຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແຊ້ມ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຮອດຈຸດນັ້ນກໍຖືວ່າບໍ່ແມ່ນເລື່ອງງ່າຍ ສະນັ້ນຝຶກຝົນຕໍ່ໄປນ້ອງໆທີມຢູ່ຂອງທີມຊາດລາວທຸກຊຸດຕ້ອງມີເອົາຄວາມເອົາໃຈໃສ່ ມານະອົດທົນ ເອົາໃຈມັກແທ້ໆໄດ໋ ຫຼິ້ນກິລາບໍ່ແມ່ນໄປເພື່ອ ອ່າ ເປັນການແຂ່ງຂັນ ພໍໄດ້ປະກອບສ່ວນ ພໍໄດ້ເຂົ້າໄປ ໄປທ່ຽວຈັ່ງຊີ້ ຄືເພິ່ນວ່ານີ້ນະ <laughs> ຄັນຈັ່ງຊັ້ນກໍບໍ່ເອົາ ໃຫ້ໂອກາດຜູ້ທີ່ເຂົາເຈົ້າເກັ່ງກວ່າ ຖ້າຫາກເຮົາບໍ່ເກັ່ງແທ້ ຖ້າຫາກເຮົາບໍ່ຕັ້ງໃຈແທ້ນີ້ ເຮົາບໍ່ຄວນໄປ ຕໍ່ໃຫ້ເຮົາຢາກໄປສ່ຳໃດເຮົາກໍບໍ່ຄວນໄປ ເພາະວ່າຫຍັງ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ປະຕິບັດວິໄນຂອງຕົວເອງ ເຊັ່ນວ່າການຝຶກຊ້ອມຈັ່ງຊີ້ ທັກສະ ສະກິລຫຍັງຕ່າງໆ ຫຼືວ່າແຕ່ຄວາມຄ່ອງແຄ້ວ ຮູບຮ່າງ ຫຼືວ່າ ອ່າ ຄັນຈະເອີ້ນອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຄືເຕັກນິກຂອງເຮົານີ້ແຫຼະ ຖ້າບໍ່ພ້ອມເຮົາກໍບໍ່ຄວນໄປ ປ່ອຍໂອກາດໃຫ້ຜູ້ອື່ນ ຜູ້ທີ່ເຂົາເຈົ້າມີຄວາມສາມາດແທ້ໆນີ້ໄປເພື່ອສ້າງປະຫວັດສາດໜ້າໃໝ່ ເພື່ອໃຫ້ວົງການກິລາລາວເຮົານີ້ບໍ່ໜ້າອາຍປະເທດອື່ນ ເອີ ເພາະວ່າຜ່ານມາແຕ່ລະເທື່ອນີ້ ໂດຍກ່ອນສຸດທີ່ວ່າເຮົາຂຶ້ນຮອງແຊ້ມກໍສ້າງຜົນງານໄດ້ດີ ແຕ່ວ່າບໍ່ດີເທົ່າທີ່ຄວນ ສ່ວນຫຼາຍກໍມີແຕ່ເວົ້າວ່າປະສົບການ ປະສົບການ ໄປເອົາປະສົບການປະມານນັ້ນທ່ານຜູ້ຊົມ ເອົາລະ ຖືວ່າລາຍຊື່ທີ່ເຮົາໄດ້ຮວບຮວມໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມນີ້ກໍແມ່ນເອົາຂໍ້ມູນມາຈາກ ສຕລ ຫຼືວ່າສະຫະພັນບານເຕະແຫ່ງຊາດລາວ ເພິ່ນກໍໄດ້ confirm ແລ້ວວ່າມີນ້ອງໆທັງໝົດທີ່ຈະເຂົ້າຮ່ວມນີ້ຈຳນວນ ยี่สิบสาม คน ที่จะเข้าร่วมในการแข่งขันในนัดนี้ อย่าลืมไปชมไปเชียร์ให้ได้ เพราะว่านัดนี้ในการแข่งขันชุดนี้เรา ลาวเฮาถือว่าได้ ໄດ້ຮັບກຽດເປັນເຈົ້າພາບກໍບໍ່ແມ່ນເລື່ອງງ່າຍ ມາເຕະຢູ່ທີ່ບ້ານເຮົາ ເຮົາຕ້ອງໄປເຊຍອ່າ U ຊາວຂອງພວກເຮົາ ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າໄດ້ມີກຳລັງໃຈຮຶກເຫີມ ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າໄດ້ມີກຳລັງໃຈໃນການແລ່ນເພື່ອແຂ່ງຂັນ ເວົ້າບໍ່ແນ່ ລູກກົມໆ ລູກມົນໆແບບນີ້ ອາດຈະເຂົ້າປະຕູທາງປະເທດທີ່ເຂົາເຈົ້າມາຢ້ຽມຢາມກໍເປັນໄປໄດ້ ຂອບໃຈທີ່ທ່ານຕິດຕາມຮັບຊົມ ຂອບໃຈທີ່ທ່ານກົດ Subscribe YouTube ຂອບໃຈທີ່ທ່ານກົດຕິດຕາມ Facebook Page KINOY Channel.